สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็น เครื่องของ โตโยต้าไมตี้x ซึ่งก็ มีปัญหาในเรื่องของประเก็นทะลุ ของ สูบสามกับสูบสี่ทะลุ เสียงเครื่องนี่ดังผุบพับผุบพับผุบพับเลยนะครับ แล้วก็ สาเหตุจริงๆนั้นน่ะ ก็เกิดจาก การที่ ช่างแนะนำให้ ถอดวาล์วน้ำ ซึ่งผมก็แนะนำบอกว่าอย่าไปถอดวาล์วน้ำให้เราดูแลรักษาระบบหล่อเย็นให้ดีๆ มันไม่มันไม่เกี่ยวกับวาล์วน้ำ อาการเครื่องร้อนนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นปกติของระบบระบายความร้อน เขาก็ไม่เชื่อนะครับก็ ทำการถอดวาล์วน้ำออก หลังจากที่ถอดวาล์วน้ำออกแล้วเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ อย่างที่ว่านี่เลยก็คือ ประเก็นทะลุ วิ่งเกือบไม่ถึงบ้านเลยนะครับทะลุ สูบสามสูบสี่ก็คือสูบที่อยู่ ด้านในสุดของเครื่อง ก็จาก ที่เราได้เรียนรู้มาก็คือ ถ้าเราถอดวาล์วน้ำเนี่ย ลูกสูบ สูบที่อยู่ด้านในก็คือสูบสามสูบสี่เนี่ย จะร้อนผิดปกตินะครับร้อนกว่าเพื่อน ร้อนกว่าสูบหนึ่งสูบสอง นะครับ สำหรับการถอดวาล์วน้ำ ก็จะส่งผลให้กับเครื่อง เสียหายเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ทุกเครื่องนะครับ เพราะว่าบาง บางคนก็บอกว่าผมถอดมาเป็นสิบปีแล้วยังใช้ได้อันนั้นก็ไม่เป็นไร อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าการถอดวาล์วน้ำเนี่ยก็จะทำให้เครื่องยนต์เสียหาย ซึ่ง เครื่องทุกเครื่องหรือว่ารถยนต์ทุกรุ่นที่ออกมาเนี่ย เขาก็จะมีการแนะนำไม่ให้ถอดวาล์วน้ำนะครับก็คือการห้ามถอดวาล์วน้ำโดยเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายเขาก็จะบอกอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วการถอดวาล์วน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ เป็นการสึกหรอแบบสะสมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลกันเลยว่า เขาถอดวาล์วน้ำกี่ปีแล้วก็กี่ปีมีปัญหานะครับไปฟังกันเลยนะครับ คือมันติดติดอยู่สองสูบเนี่ย
เออ
สองสูบนี่อากาศมันหนี
สองสูบบ่ติด มันบ่ติดยังไงก็บ่ติดเนี่ยอันที่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรถแล่นสองสูบ
มันบ่มีเขม่าบ่ครับความหมาย
เสียงคือเฮลิคอปเตอร์เลย
บ่ไอ้ที่หูจักว่ามันบ่ติด
ปิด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 
มันบ่เผานี่ เบิ่งหยังมันเบิ่ง
ขับมาสิฮอดเฮียนดังตุบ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 
เบิ่งฝาสูบโอ้ยเบิ่งหัวลูกสูบบ่
อันเล่าบ่เล่า
บ่ไอ้ที่เขาเขา
ตะเกียงมันขาดตะเกียงมันขาดครับ
เบิ่งนี่
อันนี้ถอด ถอดวาล์วน้ำออก
เออถอดวาล์วน้ำ
สองปีเห็นผล กงใน
สองปี อ่าตัวนั้นฮ้อนเป็นไฟตัวหม้อกรองอากาศ
อืม เพราะว่ามันแรงดันมัน
เพราะว่าไอเสีย
เพราะว่าไอ้เสียมันออกไปพุ่น
ดันออกนะ
ไอเสียตัวนี้ออกมาหนีมา
อืม อืม
ใส่ร่องรอยมัน
นี่เดี๋ยวมันขาด
บ่ดำๆเนี่ย
มันขาดเนี่ยนะ
ขาด
บ่ที่มันออกไปคือเขม่า
อ่านี่ มันขาด
โอ้มันขาด
ก็เมาดำเบิดนะครับทุกคน
มันขาดมันสอดเกินมันสอด
ช่องนั้นดำเบิด
มันภาษาอังกฤษมันสอดไฟมันสอด
เออ
อืม มันจะปิดเบิด
ถอดว่าน้ำสองปี ปีที่สองกินน้ำ โอ้ปีที่หกปีนี้จัง
เอา
เดี๋ยวนี้ถอดวาล์วน้ำสองปี
ถอดสองปีเห็นผล
ครับแล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับว่าเขาถอดวาล์วน้ำออกสองปี พอถึงได้สองปีปีที่ ปีที่สองนี่เริ่ม เริ่มมีการกินน้ำ น้ำหาย เครื่องเครื่องเนี่ยน้ำหายต้องเที่ยวเติมนะครับ ก็สาเหตุที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เพราะว่า ลูกเครื่องยนต์เนี่ยจะร้อนแต่ว่าเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับอุณหภูมิอ่ะมันจะบอกว่าเครื่องเย็น เพราะว่า ลักษณะของน้ำที่ออกมาจาก เครื่องที่มาออกจาก ออกจากเครื่องยนต์แล้วก็มาที่ท่อน้ำด้านบนของหม้อน้ำเนี่ย มันก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่จับอุณหภูมิอยู่ ทีนี้ ไอ้น้ำที่ออกมาจากท่อด้านบนเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ามันเย็นอ่า แต่ว่าลูกสูบด้านในอาจจะร้อน จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เมื่อเครื่องยนต์เมื่อเครื่องร้อนน่ะก็จะมีการลีกการรั่วของน้ำออกตามท่อทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น ข้อต่อท่อยางหม้อน้ำบนล่างหรือว่า ท่อทางน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว หม้อน้ำหรือว่า จุด แคมรัดต่างๆนะครับก็จะมีการ ทนแรงดันไม่ได้ก็จะค่อยๆลีกค่อยๆรั่วออก ซึ่งจะเป็นการรั่วทีละเล็กทีละน้อยนะครับก็จะพุ่งเป็นไอเป็นแก๊สแล้วก็หายไป ก็จะทำให้ น้ำในระบบเนี่ยพร่องลง เมื่อน้ำในระบบพร่องลง เมื่อเครื่องเย็น ก็จะดูดจากหม้อพักนะครับเข้าไปทดแทนทำให้เราต้องเที่ยวเติมน้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ที่เครื่องเครื่องนี้ที่เกิดปัญหานี้ก็เพราะว่า เมื่อถึงวันหนึ่ง การเราการที่เราเติมน้ำบ่อยๆเนี่ย โดยที่ เราไม่ได้หาแก้ไขจุดรอยรั่วเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ เกิดรอยรั่วที่มากขึ้น หรือว่าอาจจะเผลอ เผลอลืมเติมลืมเติมน้ำก็ทำให้ เมื่อใช้งานไปเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์ร้อน พอร้อนเนี่ยก็จะทำให้ ฝาสูบโกงพอฝาสูบโกงก็จะเกิดเหตุการณ์ของประเก็นทะลุตามมา แล้วก็ เป็นดั่งที่เห็นนี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราถอดวาล์วน้ำเนี่ย บางคันก็จะเกิดปัญหาเร็วบางคันก็จะเกิดปัญหาช้า ก็อยู่ที่สภาพของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ก็ใช่ว่าจะ พังทันทีมันจะเป็นการพังสะสมคลิปนี้ก็จะเป็น คลิป ประสบการณ์อีกคลิปหนึ่งที่ที่ที่ผมตั้งใจเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับท่านที่ถอดวาล์วน้ำ หลายปีแล้วไม่พังก็ ก็แสดงว่า เครื่องยนต์ของท่านยังสมบูรณ์ดีอยู่แล้วก็ท่านก็ดูแลรักษารถดีอยู่นะครับ ก็ดูเป็นอุทาหรณ์ดูเป็น คลิปประสบการณ์คลิปตัวอย่างนะครับว่าการที่เราถอดวาล์วน้ำเนี่ย จะเป็นยังไง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ปล่อยน้ำเขาให้มันดัน ดันถิ่ม คือให้มันออกทางหนึ่งเลยซะก่อน
ได้ ได้ ได้
ระยะแรกนี่แต่ว่าอ่าเบิดบ่เบิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่าเฮ็ดดีกว่า
ครับ บ่เฮ็ดดีกว่า มันสิไปกัด กัดแล้วหม้อน้ำมันสิตัน
เนี่ย <laughs>
ตันเราต้องถอดหม้อน้ำไปล้าง
อ่า สมมุติว่า ตอนเราสิเอาปลาเกนใส่จำเป็นต้องใส่กาวอัดปลาเกนบ่
อ๋อใส่อัน ใส่ชะแลกเฮือนชะแลก
สร้างบ้าน
บ่บ่ใส่ห้ามใส่กาว
ชื่อว่าหยังชื่อว่า
ห้าม เขาเรียกชะแลก